สวัสดีครับ ผมคิดว่า Initiative เนี่ยอาจเป็นศัพท์หนึ่งที่ได้ยินบ่อยในช่วงนี้นะครับ ผมเองก็เริ่มได้ยินคำนี้เยอะขึ้นจากการทำงาน หัวหน้าเองชอบใช้คำนี้ในการกระตุ้นนะครับ หรือเหมือนปลุกเร้าพลังแฝงบางอย่างในตัวเราออกมา แล้วก็เห็นในบทความหลายๆเรื่องนะครับ เขียนว่า Initiative เนี่ยเป็น Future skill ที่สำคัญมาก แต่บางทีนะครับ บางจังหวะเนี่ยในการใช้ศัพท์ตัวเนี้ยมันอาจจะสร้างความมึนงงอยู่บ้างนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่หัวหน้าเราต้องการเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะอาจจะพูดแต่ Initiative โดยที่ไม่ได้บอกเป้าหมายเลย หรือให้กรอบอะไรมาสักอย่างเลย คราวนี้ก็คงเป็นหน้าที่เราแล้วนะครับว่าเราจะตีความหมายมันไปในแบบไหนนะครับ เราจะทำมันได้หรือเปล่า หากเราว่ากันตรงๆเนี่ย Initiative ก็คือความคิดริเริ่มนะครับ คนที่ขยับก่อน คนที่เริ่มคนแรกนะครับ เริ่มด้วยตัวเองด้วยนะครับ ไม่ต้องรอสั่ง ทำงานในลักษณะเชิงรุกนะครับ ไม่ได้มานั่งรอคำสั่ง และสำหรับคนที่มี skill นี้ดีนะครับ ประเภทคิดเองทำเองนะครับ เริ่มใหม่ทำใหม่นะครับ ข่าวดีคือสำหรับเด็กจบใหม่เนี่ยที่เพิ่งหางานนะครับ หรือเด็กเก่าที่กำลังจะหางานใหม่เนี่ย อันนี้นะครับเป็นทักษะที่นายจ้างหรือหัวหน้าต้องการอย่างมากเลย อาจติดอยู่ในห้าอันดับแรกด้วยซ้ำ ถ้ามันสำคัญขนาดนั้นนะครับ จะทำยังไงเพื่อพัฒนาทักษะ Initiative ของเรา เราลองมาดูนะครับ มีคำแนะนำอยู่ทั้งหมด เก้า เรื่องนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ อย่าหยุดนิ่ง ว่ากันว่าคนที่ทำสิ่งต่างๆในแบบที่เคยทำมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่ปัจจัยต่างๆยังเหมือนเดิมนะครับ หากมีอะไรผิดเพี้ยนไปจากเดิมเนี่ยอาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ หากเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องหาสูตรใหม่วิธีการใหม่ เพื่อคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และอาจจะต้องวิ่งให้เร็วขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับ ทำให้ดีกว่าที่สั่ง มันดีมากนะครับ หากเราทำงานที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราโดดเด่นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะอาจจะมีคนมากมายในองค์กรของคุณนะครับที่ประสบความสำเร็จในแบบเดียวกัน หากเราต้องการเป็นคนพิเศษก็ต้องทำอะไรที่พิเศษนะครับ พยายามทำอะไรพิเศษอยู่ตลอดเวลา กฎสำคัญข้อหนึ่งคือมุ่งความสนใจไปในจุดที่เราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนและโดดเด่นที่สุดนะครับ ข้อสาม คิดในฐานะสมาชิกในทีมไม่ใช่พนักงาน เราจะไม่ยอมอุทิศตัวเองอย่างเต็มที่กับสิ่งที่เราไม่คิดว่าเป็นของเรา หรือเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง และแน่นอนครับว่าผลงานก็จะออกมาไม่ดีด้วยหากเราคิดแบบนั้น คงทำแต่พอเพียงผ่านๆ แต่หากคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทีม ความสำเร็จของทีม หรือความสำเร็จขององค์กรเนี่ยก็จะเป็นความสำเร็จของเราด้วย เราจะยอมอุทิศตนและสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และก็จะเริ่มใส่ใจในรายละเอียดของงานแต่ละส่วนทีละเล็กทีละน้อย และทุ่มเทกับความพยายามทั้งหมดของเราเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ข้อสี่นะครับ พูดและแบ่งปันไอเดียของเรา หากเรามีไอเดียที่เราคิดว่ายอดเยี่ยมก็ให้พูดออกมาดังๆ อย่าไปเขินอายนะครับ เพราะหากเรามีไอเดียดีๆ มากมายขนาดไหน ก็ไม่เกิดประโยชน์หากไม่พูดมันออกมา หรือไม่เอามาแสดงให้ใครเห็น แล้วก็จะกลายเป็นว่าไม่มีใครรู้นะครับ ความคิดที่สดใหม่มักมีพลังที่จะเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นอยู่เสมอ และหากเราพูดมันออกมาก็มีโอกาสที่จะทำให้มันเป็นจริงได้ และที่สำคัญคือเป็นไอเดียของเราเองด้วย ข้อห้า เชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองเป็นบุคลิกภาพที่สำคัญอย่างมากของการเป็นผู้นำ น้ำเสียงบุคลิกภาพ ท่าทางที่แสดงออกอย่างเชื่อมั่นนะครับ จะทำให้บุคคลหรือกลุ่มคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง ที่พลังนั้นเนี่ยสามารถทำสิ่งที่พูดนะครับ หรือสิ่งที่คิดให้เป็นจริงได้ และสามารถบรรลุเป้าหมายได้ในที่สุดด้วยนะครับ เหมือนเป็นพลังแฝงนะครับ ที่ ทำให้เราเป็น หัวหน้าทีมนะครับ แล้วก็สร้างสิ่งต่างๆได้อย่างสำเร็จนะครับ ข้อหก พิจารณาทุกโอกาส โอกาสซ่อนอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับ และคนที่มองเห็นคือคนที่ประสบความสำเร็จ สร้างนิสัยโดยถามตัวเราเองอยู่เสมอนะครับ ว่าเราสามารถหาโอกาสใดที่จะเติบโตจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง หากจำเป็นให้คิดถึงคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เราจะพบคำตอบอย่างค่อยเป็นค่อยไป เราอาจจะเห็นโอกาสในการแสดงความสามารถเฉพาะตัวของเราให้โลกเห็น เราอาจจะค้นพบความเป็นไปได้ในการทำสิ่งใหม่ๆ ในมุมมองใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นการเปิดเส้นทางสู่ความสำเร็จ เพียงแค่เราวิเคราะห์สถานการณ์ให้ดีนะครับ บางครั้งเนี่ยสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะครับ อันนี้เราน่าจะเคยได้ยิน ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับ ไอเดียใหม่ๆ หรือคนที่เริ่มสิ่งใหม่ๆเนี่ยเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่ย่ำแย่นั้นให้ดีขึ้นเนี่ยก็จะได้รับเครดิตไปเต็มๆนะครับ แล้วก็จะเป็นโอกาสในการเติบโตที่ดีด้วย ข้อเจ็ด เตรียมพร้อมเสมอนะครับ พยายามฝึกทักษะใหม่ๆ และปรับปรุงความสามารถของเราตลอดเวลา สิ่งนี้จะให้ความรู้และความมั่นใจแก่เราในการแสดงความคิดริเริ่มใหม่ๆ ในงานปัจจุบัน หรือที่งานใหม่ที่สามารถสร้างโอกาสให้เราได้ ซึ่งเราได้เตรียมพร้อมทักษะเหล่านี้ไว้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ รอเพียงแต่โอกาส นะครับ ดีกว่าที่โอกาสมาถึงแล้วแต่ทักษะเราไม่พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันจะไม่มีประโยชน์ และนี่คือเหตุผลนะครับที่เราควรตั้งเป้าให้สูงให้ไว้เข้าไว้นะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เพราะทันทีที่เราเห็นโอกาสนะครับ เราจะได้ใช้ความสามารถที่สั่งสมมาอย่างเต็มที่ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเราเองนะครับ ข้อแปดนะครับ เป็นตัวของตัวเอง หากเราเชื่อมั่นในบางสิ่ง อย่าสนใจคำวิจารณ์ในเชิงลบที่คุณได้รับมามากนักนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากเนี่ยในตอนแรกถูกมองว่าเป็นคนที่ล้มเหลวนะครับ แต่พวกเขาก็ยืนหยัดและชนะ หากเราเชื่อว่าเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะทำให้มันสำเร็จ อาจมาจากไอเดียที่อยู่ในหัวของคุณนะครับ ที่เราคิดว่าเรากลั่นกรองมาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย จงใช้มันในสถานการณ์ที่เหมาะสมเพื่อสร้างความแตกต่างให้คนอื่นเห็นนะครับ ข้อ เก้า ตั้งคำถามเยอะๆ การริเริ่มสิ่งใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องตั้งคำถามนะครับ สิ่งต่างๆนั้นทำงานอย่างไร และจะปรับปรุงได้อย่างไร พยายามสังเกตทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณให้มากที่สุดนะครับ แสดงความอยากรู้อยากเห็นนะครับ แล้วก็ถามคำถาม แล้วก็พยายามค้นหาว่าสิ่งต่างๆทำงานอย่างไร และวิเคราะห์แต่ละสถานการณ์ สิ่งนี้นะครับจะทำให้เกิดแนวความคิดใหม่ๆ และวิธีการสนับสนุนการเติบโตของคุณในองค์กรนะครับ ให้ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาองค์กรได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะครับ ทั้งหมด เก้า ข้อเนี่ยเราอาจจะพอเห็นภาพนะครับว่า ทั้ง เก้า อย่างเนี่ยนะครับ หรือ เก้า ข้อคิดเนี่ยมันจะเป็นตัวผลักดันนะครับ ที่ทำให้เรากล้าที่จะก้าวออกมาเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นคนที่ช่วยกู้วิกฤตในบางสถานการณ์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามทีสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมก่อนคือทักษะความสามารถและความรู้ที่กว้างขวางของเราเอง อย่าหยุดในการพัฒนาตนเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราหยุดเนี่ยแน่นอนว่าทักษะต่างๆที่จำเป็นในสถานการณ์บางอย่างเราจะไม่ได้ฝึกฝน โอกาสเนี่ยบางครั้งเข้ามาเพียงครั้งเดียวนะครับ ถ้าสมมติเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะก้าวไปก่อนคนอื่นได้นะครับ หวังว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ทั้ง เก้า ข้อเนี่ยคงทำให้เราพัฒนาทักษะ Initiative ในตัวของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และสิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ จงเป็นคนแรกในการทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ